คณะกรรมการการเลือกตั้งได้สรุปผลอย่างเป็นทางการถึงคะแนนของผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งระบบการแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อโดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งให้เข้าบริหารประเทศ ทั้งหมดรวม500คนและในจำนวนนั้นมีมุสลิมได้รับการเลือกตั้งเข้ามาจำนวนทั้งสิ้น28คนโดยแบ่งเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อ5คนสสระบบเขต19คน และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลือกให้ดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิก4คนดังนี้ สมาชิกวุฒิสภาที่ได้รับการโปรดเกล้า นะเอาสมาชิกวุฒิสภานายนิอาแซซีอุเซง2นายอนุมัติอามัด3นายอับดุลฮาลิมมินซา4นายซากีพิทักษ์ชุมพลคนนี้เป็นลูกชายของจุฬาราชมนตรีส่วนอนุมัติอามัดนี้เป็นคนสงขลานะครับแขกประธานแม่เป็นมาลายูพ่อเป็นปาทาน ส่วนสสนะครับนายนิรามานสุไลมานพรรคอนาคตใหม่แพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนาพรรคภูมิใจไทยนายสุภชัยใจสมุทรพรรคภูมิใจไทยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาพรรคประชาชาติ นายพิเชษฐ์สถิรชวานพรรคประชาธรรมไทยพิเชษฐ์สถิรชวานมุสลิมนะครับ นี่คือปาร์ตี้ลิสต์นะครับ ส่วนสสระบบแบ่งเขต นายประสิทธิ์มหามัดพรรคพลังประชารัฐนายวัชระยะวอฮัสซันพลังประชารัฐนายสัมพันธ์มะยูโซพลังประชารัฐ นายคูเฮงยะโวฮัสซันประชาชาตินายกมลศักดิ์ลีวามะประชาชาตินายอันวาซาและประชาธิปัตย์นายอับดุลราฮิมอาบูภูมิใจไทย นายอนุมัติซูสารอ ประชาชาตินายสมมุติเบญจลักษณ์ประชาชาติท่านผู้ชมครับนามสกุลเบญจลักษณ์ก็เป็นมุสลิมนะครับ นายอาดิลันอาลีฮิสฮอกพลังประชารัฐนายสุกาโนมัทาประชาชาตินายอับดุลอายีซาเมงประชาชาติพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ประชาธิปัตย์นายเจเศษไทยเศษภูมิใจไทย นายธาดาไทยเศษภูมิใจไทย นายสิริพงษ์รัศมีพลังประชารัฐนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์นี่ผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นมุสลิมนะครับนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์ประชาธิปัตย์นางสาวกวินนาถตาดีอนาคตใหม่ นายอนุชาน้อยวงพลังประชารัฐ ท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่าสสที่เป็นสสนะครับมีทั้งพรรคอนาคตใหม่ ภูมิใจไทยประชาชาติ พลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ครบนะครับแล้วก็ที่เป็นหนึ่งคนก็คือพรรคประชาธรรมไทยคือนายพิเชษฐ์สถิรชวาล เห็นไหมครับสสทั้งหมด24คน และสว4คนรวมแล้ว28คนลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สิครับ 5% เป๊ะเลยนะครับถ้านับเฉพาะสสคือ24คนเนี่ยสสมี500คนถูกไหมครับ 5% ก็5 5 25จำนวนสสมุสลิม 5% ทีนี้สมัยหน้านะครับในเมื่อตอนนี้ก็ทุ่มสรรพกำลังเต็มที่เลย สมัยหน้ามันจะเพิ่มไหมแล้วดูแนวโน้มเนี่ยเป็นไงครับ กระจายอยู่ทุกพรรคแต่พรรคที่ได้สสมากที่สุดก็คือพรรคประชาชาติของนายวันนอร์ประชาชาติปาร์ตี้ ส่วนพรรคประชาชาติหมาเนี่ย ผมเห็นมีคนทำเป็นด็อก ประชาชาติปาร์ตี้ มีคนทำนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะถ้าเป็นของจริงเขาเรียกว่าประชาชาติปาร์ตี้ แต่พอพรรคประชาชาติหมาเนี่ยไม่รู้ใครไปทำว่าด็อกประชาชาติปาร์ตี้ ท่านผู้ชมจะเลือกพรรคไหนครับระหว่างพรรคประชาชาติกับพรรคประชาชาติหมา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 เนี่ย